โชตะ ไปหาอะไรมาให้ฉันดื่มหน่อยได้ไหมก็ก็ก็ได้ ผมโชตะฮิรัสึกะ ผมอยู่ม.ปลายปีแรก ผมเป็นคนไม่สุขสิงกับใคร และอิสวะ ชายหนุ่มหน้าตาดีคนนี้ ก็ชอบใช้ผมให้ทำสิ่งต่างๆตลอดเวลา เขาเป็นเหมือนผู้นำในชั้นเรียนของเรา อ่ะ นี่ ขอบใจมากเลยเพื่อน แต่อย่างน้อย ผมก็คิดว่าผมโชคดี เพราะอิสวะไม่ใช่พวกบูลลี่ แม้ว่าเขาจะแกล้งใช้ผม แต่แน่นั่นก็ให้เงินผมตามราคาของจริงๆ เขาไม่เคยรังแกผม บางทีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงได้รับความนิยม ผมเป็นคนเก็บตัว แต่ผมก็มีชีวิตในโรงเรียนที่สงบสุขโดยไม่มีปัญหาใดๆ แต่ผมกลับต้องเข้าไปพัวพันกับสถานการณ์ยุ่งๆเป็นครั้งแรก เมื่อเราต้องเตรียมงานสำหรับเทศกาลโรงเรียน เอาล่ะ เราจะทำเมดคาเฟ่สำหรับเทศกาลโรงเรียนกัน โชตะ นายทำอาหารแล้วกันนะ เพราะดูท่าทางนายคงบริการลูกค้าไม่ได้ เอ่อ แบบนี้ work สำหรับฉัน งั้นตอนนี้เราก็ต้องตัดสินใจว่าจะให้ใครรับบทเป็น maid งั้นเธอจะทำใช่ไหม อายุมิ ทุกคนต่างจับจ้องไปที่อายุมิ คุราโมจิ เด็กสาวที่น่ารักที่สุดในโรงเรียน ความงามและบุคลิกที่อบอุ่นของเธอทำให้เธอโด่งดังทั้งในหมู่หนุ่มๆและสาวๆ และผมรู้ว่าอิสวะชอบเธอ จริงๆ ผมก็แอบรู้สึกกับเธอเหมือนกัน ใช่ ถ้าเธอเป็น maid รับรองว่างานต้องสำเร็จแน่นอน
เธอต้องดูน่าทึ่งสุดๆในชุดเมดแน่เลยอยากเห็นจะแย่แล้วอะ
ทุกคนต่างตื่นเต้นและชักชวนให้เธอรับบทนี้ ทุกคนคิดว่าเธอจะตอบตกลงกับบทบาทนี้แน่
ขอโทษทีนะ ฉันชอบทำอาหารมากกว่า ขอเป็นคนทำอาหารแล้วกันนะ
ตรงกันข้ามกับความหวังของทุกคน เธอปฏิเสธบทบาทนี้ และแน่นอนไม่มีใครพอใจกับการตัดสินใจของเธอ ทำไมล่ะ คนที่มาเมดคาเฟ่มักจะมาเพื่อเมดไม่ใช่เพื่ออาหารซะหน่อย อาหารไม่จำเป็นต้องอร่อยขนาดนั้นก็ได้
ใช่ ฉันจะทำอาหารเอง เพราะงั้นเธอไปเป็นเมดนั่นแหละดีแล้ว พวกเธอไม่คิดว่าการทำแบบนั้นเป็นการดูถูกลูกค้าเหรอ
แม้ว่าเธอจะอยากทำอาหาร แต่มันก็ไม่ได้ออกมาดีหรอกนะ เพราะโชตะก็อยู่ทีมทำอาหารเหมือนกัน
ถ้าโซตะทำอาหารแล้วล่ะก็ ลูกค้าต้องกรูกันเข้ามาแน่ๆเลย ฉันคิดว่าฉันต่างหากที่จะเป็นคนลดคุณภาพอาหารลงน่ะ
อะอะไรนะ เธอกำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ย จู่ๆ ผมก็ถูกลากเข้าสู่การสนทนา ทำไมเธอต้องยกระดับมาตรฐานให้ผมด้วย เห็นได้ชัดว่าอิสวะไม่ได้เชื่อในสิ่งที่เธอพูด โชตะ นายทำอาหารได้เก่งจริงๆเหรอ เออเออคือคือ
เขาทำได้อยู่แล้วล่ะ ถ้าพวกนายไม่พอใจกับอาหารที่โซตะทำแล้วก็ ฉันจะยอมเป็นเมด
อย่ายกระดับมาตรฐานขนาดนั้นสิ เธอไม่เคยกินสิ่งที่ฉันทำมาก่อนเลยไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าถ้าอาหารอร่อยขึ้นมาฉันจะขอร่วมเป็นคนทำอาหารด้วยนะ
น่าสนใจดีนี่ ถ้าเธอว่าอย่างนั้น งั้นให้โชตะทำอาหารให้พวกเราชิมหน่อยละกัน แต่ถ้ามันไม่ดีอย่างที่เธอพูด เธอต้องยอมมาเป็นเมด
โอเคแต่นายต้องรักษาสัญญานะอิซาวะ
ทุกคนตกลงโดยไม่ทงไม่ถามอะไรผมสักคำ เสียงในหัวของผมส่งไปไม่ถึงพวกเขา และชะตากรรมของคุโรมาจิก็อยู่ในมือของผมแล้ว
นี่โซตะมั่นใจเข้าไว้นะฉันน่ะเชื่อมั่นในฝีมือของนายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คำคัดค้านของผมถูกปฏิเสธ และทั้งฉันก็กลับไปตัดสินใจเรื่องบทบาทหน้าที่อื่นๆสำหรับเทศกาลของโรงเรียน บทบาทของคุโรโมจิ จะต้องได้รับการตัดสินหลังจากการสาธิตการทำอาหารของผมในวันพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้นหลังเลิกเรียน ผมต้องทำอาหารต่อหน้าคนทั้งชั้น เพราะว่าเราทำเมดคาเฟ่ ดังนั้นเมนูคือข้าวห่อไข่ ฉันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนักหนา เพราะงั้น take it easy นะโชตะ ผู้คนต่างหัวเราะไปกับความคิดเห็นของอิซาวะ แต่คุโรมาจิก็มองมาที่ผมด้วยสีหน้าจริงจัง ความจริงคือผมชินกับการทำอาหารและเป็นจุดสนใจ ผมตัดสินใจที่จะทำให้ดีที่สุดและเริ่มทำอาหาร จากนั้นผู้คนก็เริ่มส่งเสียงฮือฮา
ทักษะการใช้มีดของเขาน่าทึ่งมากเลยอ่ะฉันคงไม่มีวันหั่นได้เร็วและแม่นยำขนาดนั้นแน่ๆวิธีการที่เขาพลิกกระทะแบบนั้นดูก็รู้ว่านี่มันมืออาชีพชัดๆอ่ะ
สาวๆรู้ทันทีว่าทักษะของผมไม่ธรรมดา แม้แต่พวกผู้ชายยังแปลกใจที่ผมดูแตกต่างออกไปตอนทำอาหาร เสร็จแล้ว ผมนำเสนออาหารต่อหน้าคนทั้งชั้นเรียน
นี่ไม่ใช่ข้าวห่อไข่ธรรมดา มันทั้งกึ่งสุกกึ่งดิบแบบนี้มันยากกว่าปกติมากเลยนะ
ทุกคนดูอึ้งและเริ่มส่งเสียงดังกันอีกครั้ง ข้าวห่อไข่แบบ perfect มันยากมาก และไม่ใช่สิ่งที่มือใหม่สามารถทำได้ในคราวเดียว <laughs> แม้ว่าหน้าตาจะดูดี แต่มันคงไร้ประโยชน์ถ้าไม่ถูกปากอะนะ ดูเหมือนเขาจะไม่ชอบปฏิกิริยาของฝูงชน เขารีบปรีตักเข้าปากเพื่อตัดสิน นี่ นี่มัน สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ คนอื่นๆทั้งหมดก็กรูเข้ามาชิม โห นี่มันโคตรอร่อยเลย
ฉันไม่เคยกินข้าวห่อไข่ที่ดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
รสชาติแบบนี้เรียกลูกค้าได้แง่แง่
นี่ไม่ใช่อาหารระดับเทศกาลโรงเรียนแล้วมันมากเกินไปแล้วล่ะ
ดูเหมือนทุกคนจะชอบอาหารที่ผมทำ และใครๆก็พูดถึงมัน ไได้ไง นายทำอาหารดีๆแบบนี้เป็นได้ยังไงเนี่ย อิสวะถามผมด้วยท่าทางอิจฉาเล็กน้อย เอ่อ คือ
นายคือคนคนนั้นจริงๆสินะโซตะฮิรัสึกะ
เธอหมายถึงอะไร คนนั้น
นายไม่เคยดูรายการทีวีชื่อ Cook Champion มาก่อนเหรอ โซตะเป็นเชฟอัจฉริยะที่ชนะการแข่งขันประเภทเด็กสามปีติดต่อกันเลยนะ
คุโรมาจิเข้ามาใกล้ผมและปัดผมหน้าม้าขึ้น
หาฉันก็เห็นหน้าแบบนั้นมาก่อนนะ นายคือโซตะฮิรัสกะคนนั้นที่ได้ออกทีวีมาก่อนใช่ไหมะ
ฉันออกทีวีก็จริงแต่แต่ฉันมีชื่อเสียงเหรอ
นายดังจะตายในหมู่ผู้ชมรายการนั้นน่ะ แม้แต่นักวิจารณ์ก็ยังยกย่องนายเลยนะ โดยบอกว่านายเป็นแชมป์ที่ไม่มีใครเทียบได้เลย
เอ่อ โชว์ทำแค่ปีละครั้งเท่านั้น ฉันเลยคิดว่าคนน่าจะลืมๆกันไปแหละ
นายมักจะอยู่บนแท่นให้เชฟใหม่ๆท้าชิงตลอด ทำให้ผู้คนแห่ชมนายตลอดเลยนะ อิซาวะ ในเมื่อโซตะทำอาหารได้อร่อย งั้นแปลว่านายก็แพ้แล้วล่ะ
อ๋อ ยอมรับเลย งั้นเธออยากจะทำอะไรก็ตามใจเธอแล้วกัน อิสวะออกจากห้องไปหลังพูดจบ
ถ้าอย่างนั้นแล้วเจอกันตอนทำอาหารด้วยกันนะโซตะ
อ่ะอ่ะอืม
ฮิรัสึกะ นายทำแบบนั้นได้ยังไงหรอ สอนฉันบ้างได้ไหม นายสอนฉันด้วยได้ไหมอะฉันก็เป็นพนักงานทำอาหารเหมือนกันนะ
สาวๆทุกคนที่เป็นพนักงานทำอาหารเข้ามาล้อมรอบผม ผมไม่รู้จะต้องทำยังไง เพราะผมไม่เคยถูกผู้หญิงรายล้อมขนาดนี้มาก่อน
อย่าไปรบกวนโซตะแบบนั้นสิ ยังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนอกจากข้าวห่อไข่ไม่ใช่หรือไงอะ
ต่อมาเราได้ประชุมกัน และตัดสินใจว่าเราจะทำข้าวห่อไข่เป็นเมนูหลักของเรา และผมจะรับผิดชอบเรื่องนี้เอง สาวๆคนอื่นจะเตรียมเมนูอื่นๆ และคุโรมาจิจะมาเป็นผู้ช่วยของผม ในที่สุดเทศกาลโรงเรียนก็มาถึง เราโฆษณาชั้นเรียนของเราไว้ว่าเป็นเมดคาเฟ่ที่ให้บริการข้าวห่อไข่แสนอร่อย ที่ทำโดยเชฟอัจฉริยะ และมันได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีลูกค้าผู้ชายเข้ามาหาเมดเยอะมากๆ สาวๆเลยยุ่งกันมากเลยล่ะ
มีออเดอร์ข้าวห่อไข่เพิ่มอีกสามจานนะฮิรัสึกะคุง
เอ่อโอเค
ฮิตมากเลยนะ ข้าวห่อไข่ของโซตะ
ออเดอร์ไม่เยอะไปหน่อยเหรอ
นั่นหมายความว่ามันอร่อยมากไงล่ะ
มีออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง และเราไม่มีเวลาพักเลย คุโรโมจิแยกส่วนผสม และทำขั้นตอนสุดท้าย เธอช่วยผมไว้ได้มากเลยล่ะ เธอทำทุกอย่างด้วยความว่องไว อาจเป็นเพราะเธอคุ้นเคยกับการทำอาหาร เธอบอกว่าเธอชอบทำอาหาร
ขอโทษที่ปล่อยให้เธอสองคนแบกภาระใหญ่แบบนั้นนะ ดันไม่มีใครสั่งเมนูอื่นบ้างเลยนะสิ
พนักงานทำอาหารคนอื่นๆ เตรียมพร้อมและพร้อมที่จะทำอาหาร แต่คำสั่งซื้อส่วนใหญ่กลับเป็นข้าวห่อไข่ เพราะเป็นเมดคาเฟ่ ผมคิดว่าคงจะมีลูกค้าผู้ชายมากกว่านี้ แต่ก็มีลูกค้าผู้หญิงพอๆกันกับผู้ชาย เหตุผลก็คือ เฮ้ คุณสาวๆ อยากไปเมดคาเฟ่ของเราไหม ข้าวห่อไข่ของเราอร่อยนะครับ
ฉันจะไปถ้านายเป็นคนให้บริการเราน่ะนะ ฉันด้วยอยากไปนะถ้าเป็นบัลเลอร์คาเฟ่นะ
ก็อยากทำให้นะครับ แต่ว่าวันนี้ขอแค่มาโฆษณาข้าวห่อไข่สุดอร่อยที่หาทานที่ไหนไม่ได้ก่อน หรือแค่ได้แวะไปถ่ายรูปลง ไอ จี ก็คงจะเท่มากเลยแหละครับ
โอเคเลย ถ้างั้นเดี๋ยวแวะไปหานะ แต่ขอเบอร์นายได้ไหมง่าน่าจะออกไป hang out กันหน่อยนะ
ได้เลยครับสาวๆ ด้วยความยินดีเลยแหละครับ อิสวะใช้หน้าตาหล่อเหลา พูดคุยกับสาวๆ เพื่อดึงดูดพวกเธอมาที่ร้าน และโปรโมตตัวเอง ซึ่งก็ได้ผลทั้งคู่ นายโน้มน้าวให้ฉันทำแบบนี้ เพราะงั้นก็ติดอยู่ในครัวต่อไปแล้วกันนะเพื่อน อะไร ผมไม่รู้ว่าอิสวะรู้สึกแบบนี้มาก่อน วันอันยาวนานสิ้นสุดลง และเมดคาเฟ่ก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก ผมแทบไม่มีเวลาพักเลย เหนื่อยสุดๆ
เยี่ยมไปเลยนะโซตะ
คุโรมาจิก็เหมือนกัน อาจจะสายไปถ้าถามแบบนี้ แต่เธอรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็น ทรงผมตอนฉันออกทีวีไม่เหมือนตอนนี้สักนิดนี่
ฉันน่ะนะ เคยพยายามจะเข้าร่วมรายการนั้นเหมือนกัน แต่ว่าฉันไม่ผ่านรอบคัดเลือก เพราะงั้นจึงไม่ได้เข้าร่วมรายการ ฉันชื่นชมนายมาตลอดนะ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นัก แต่พอได้เห็นทักษะการทำอาหารของนายแล้ว ฉันก็คิดว่าต้องใช่แน่ๆ
เอ่อ ก็ ก็ถึงว่าทำไมเธอถึงดูทำอาหารเก่ง เตรียมของแบบว่องไว
ฉันน่ะเทียบนายไม่ได้หรอกนะ ฉันพยายามอย่างหนักที่จะเอาชนะนาย แต่ฉันไม่แม้แต่จะสามารถเป็นผู้เข้าแข่งขันเพื่อท้าชิงนายได้เลยด้วยซ้ำในวันนั้นน่ะ
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย ถ้ามาลองคิดดูดีๆ เดาว่าต้องมีคนพยายามจะโค่นฉันอย่างแน่นอน
ฉันก็คิดแบบนั้นตอนเห็นนายออกทีวีน่ะ แต่นายดูไม่ได้กังวลกับคู่ต่อสู้เลยนี่ นายแค่บอกว่าทำอาหารออกมาให้อร่อยที่สุดก็พอแล้ว
ก็แค่คิดว่าถ้าทุกคนทำอาหารออกมาได้ดี ก็ไม่ต้องแข่งกันไง ฉันเข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรกเพื่อทดสอบตัวเอง ดูว่ามีฝีมืออยู่ประมาณไหน และหลังจากนั้นมันเป็นการได้รับเชิญทั้งหมด
นั่นคือชะตากรรมของแชมป์ ถ้าโชว์ยังทำต่อเรื่อยๆ นายก็ต้องแข่งอีกหลายๆรอบเลยล่ะ
ไม่จำเป็น คนที่ทำอาหารเก่งก็มีตั้งเยอะ
ฮิราสึกะ นายอยากไปงานช่วงสุดท้ายกับฉันไหมอะ เฮ้ ฉันก็อยากไปกับเขาเหมือนกันนะ ฉันก็ด้วย ฉันก็ด้วย ฉันอยากรู้จักนายให้มากขึ้นนะฮิราสึกะ
พนักงานทำอาหารสาวๆ จู่ๆก็ขอให้ผมไปงานช่วงสุดท้ายกับพวกเธอ ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมถูกถามเรื่องแบบนี้ เออคือผมผมเออเออ
ขอโทษนะเพื่อน เขาสัญญาไว้แล้วว่าจะไปกับฉันน่ะ ว้างั้นก็คงช่วยไม่ได้นะ แล้วไว้คุยกันใหม่เร็วๆนี้นะฮิรัสึกะคุง
คุโรมาจิช่วยผมไว้อีกครั้ง <sighs> โล่งใจมากเลย ขอบคุณนะ คุโรมาจิ เธอช่วยฉันไว้อีกแล้ว
ไม่ เพราะฉันอยากไปงานสุดท้ายกับนายต่างหาก
อะอะไรนะ
น่าตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวเนี่ยอันนี้จริงจังใช่ไหมเนี่ย
จริงจังสิ โอเคใช่ไหมะโซตะ
ก็ก็ก็ได้ ผมไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธผู้หญิงที่น่ารักที่สุดในโรงเรียน งั้นพวกเธอสองคนก็ไปกันเลย
เออ นายมีปัญหาอะไรเหรอ
อิสวะชอบเธอผมไม่คิดว่าเขาจะพอใจกับเรื่องนี้แน่ อิสวะจ้องมาที่ผมและพูดสิ่งที่ผมไม่คาดคิด ฉันขอโทษที่จะเรียกนายว่าคนเก็บตัวและชอบใช้นายให้ไปทำนู่นทำนี่ชั้นเรียนของเรามาถึงจุดนี้ในงานได้ก็เพราะนาย ฉันก็แค่ ข้าวห่อไข่ได้รับความนิยมมากเมื่อเทียบกับเมนูอื่นๆใช่ไหมล่ะนายควรจะมั่นใจเข้าไว้ เออเออ ขอบคุณนะ ขอบคุณเหมือนกันฉันก็ได้มีช่วงเวลาที่ดีๆกับเขาบ้าง ฮะ ไม่มีอะไรโหฉันได้รับข้อความเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อิสวะจากไปตาก็เอาแต่มองข้อความในมือถือ ในช่วงงานสุดท้ายมีแผงขายอาหารมาเปิดเยอะแยะไปหมด เราเดินเล่นด้วยกันและสนุกกับเทศกาลของโรงเรียน
เดี๋ยวอีกสักแป๊บจะมีพลุดอกไม้ไฟด้วย
ดีเลย เราไปที่ที่ไม่พลุกพล่านและรอชมพลุจากตรงนั้น ไม่มีใครอยู่รอบๆและรู้สึกว่านี่เป็นสถานที่ที่ดีที่สุดที่จะเห็นพลุ
นี่โซตะ นายเคยมีความเชื่อเรื่องพลุมะ
ความเชื่ออะไรนะ
ความเชื่อที่ว่าคู่รักที่จูบกันในช่วงพลุแรก จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปเลย
นั่นฟังดูโรแมนติกนะหวังว่าเธอจะได้มากับแฟนในปีหน้า
ปีนี้ก็ได้มากับแฟนนะ
อะไรนะ พลุแรกถูกยิงขึ้นฟ้า เธอโน้มตัวมาจูบผมเมื่อท้องฟ้ายามค่ำคืนเต็มไปด้วยแสงและสี คือคือคุโรมาจิทำไมเธอ
ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ฉันน่ารักนายนะ นายคือคนที่ฉันชื่นชมในหน้าจออยู่ตลอด ฉันเห็นนายทำงานหนักมากในวันนี้ แล้วฉันก็ตกหลุมรักนายมากขึ้นกว่าเดิมอีก นี่ฉันคนนี้ไม่พอสำหรับนายเหรอ
ไม่ไม่เลยฉันก็แอบชอบเธออย่างลับๆฉันตกหลุมรักเธอมากขึ้นตอนที่เธอเห็นค่าในตัวฉัน
เรามีงานอดิเรกเหมือนกัน ดังนั้นฉันคิดว่าเราจะเป็นคู่รักที่ดีต่อกันได้นะ วันนี้ฉันสนุกกับการทำอาหารร่วมกันกับนายมาก โซตะ
ฉันก็ด้วยมันดีมากที่มีเธออยู่ข้างๆฉัน ฉันอยากจะไปออกเดทกับเธอ และผมก็จูบเธอเป็นครั้งที่สองตั้งแต่นั้นมาชีวิตในโรงเรียนของผมก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ต้องขอบคุณอายุมิที่ทำให้ผมสนุกกับทุกวันในชีวิต เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป ใครจะไม่อยากเชื่ออย่างนั้น